ภูเก็ต นี่คือบรรยากาศนะคะแยกเซ็นทรัล เดี๋ยวดูก่อน กะละมัง ก็ กำลังจะ เดินทาง กลับ ไปส่งของที่แฟลตเอ็กเพรส ใกล้เอง นี่ค่ะเดินกลับ นี่คือบรรยากาศในเมืองของภูเก็ตนะคะ ตอนนี้บรรยากาศภูเก็ตก็คือ กลางวันกลางคืน โอ้ย นี่ก็เป็นเพื่อน เงียบเหงา นี่คือกลางวันวันศุกร์ที่13ปกติแล้ว รถจะเยอะมากแต่ว่าตอนนี้รถไม่ค่อยมี แล้วก็นี่คือ การต้อนรับแซนด์บ็อกซ์ของเราสายไฟก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะ คือ เราพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะแต่ว่า นี่สายไฟยัง ระโยงระยางอยู่เลย มาภูเก็ตต้องระมัดระวังนะคะ จะเดินสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ เพราะว่าสายไฟอันตรายมาก มันแบบ ที่สุดแล้วสายไฟ คือมันน่ากลัว นะ ใครจะเช่าที่ดิน ให้เช่าระยะยาวนะคะตรงข้ามกับเซ็นทรัลติดต่อได้เลยค่ะนี่เบอร์โทร นะคะนี่เบอร์โทร ติดต่อได้เลย เช่าที่ดินระยะยาวเผื่อใครแบบสนใจจะทำเป็น โรงแรมหรือว่าร้านอาหารวินเทจในเมือง เพราะว่าตอนเย็นกลางคืนของ เซ็นทรัลเขาก็จะเปิดไฟสวยงามนะคะ อากาศค่อนข้างจะดีฝนตก ปล่อยๆวันนี้ Hi sorry <laughs> Have a nice day. Thank you. จ้ะ แค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ